ล่างเด่นเน้นตรงกันลือลั่นสนั่นเมืองมาแล้วนะคะงวดนี้ครบชุดนะคะเป็นสำนักเด่นสำนักดังที่แม่นเป๊ะมากนะคะถ้าท่านไหนติดตามอยู่ก็จะรู้ว่านะเป๊ะแค่ไหนนะคะแม่นแค่ไหนนะคะ งวดนี้นะคะช่อง 3A นำฝากแล้วนะคะท่านไหนชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะมา ครบแล้วนะคะ งวดนี้มีเลขอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันนะคะนี่เลยนะคะเริ่มจากชุดนี้นะคะล่างเน้นๆนะคะ งวดนี้มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ ทุกท่านนะคะเขาบอกอย่างนี้นะคะ ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะให้แบบสนั่นเมืองเลยนะคะคือ92 93แล้วก็23นะคะ นี่คือล่างเน้นๆนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะเน้นบนล่างนะคะ ให้มาคือ29 60 84 69 80แล้วก็89นะคะ ตามมาด้วยลือลั่นสนั่นเมืองชุดนี้นะคะ ล่างเน้นๆนะคะมี21 22 23 25 31 32 33 35 81 82 83 85 91 92 93 95นะคะ นี่เลยนะคะกาสี่เหลี่ยมนะคะที่2332แล้วก็92แล้วก็93นะคะ16ชุดกำลังดีนะคะ นี่เลยนะคะมาครบนะคะ หากสังเกตให้ดีนะคะ มีแนวทางตัวเลขที่เหมือนกันด้วยนะคะ ล่างเน้นๆนะคะคือนี่เลยนะคะ23 92 93นี่ตรงกันเป๊ะเลยนะคะ นี่เลยนะคะพิจารณาดีๆนะคะลือลั่นสนั่นเมืองนะคะเป็นอีกสำนักหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะรีบดู รีบจับจองตัวเลขเป็นเจ้าของนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ